อะไรวะ <laughs> จำชื่อช่องตัวเองไม่ได้ คุณชายเบียร์ Channel เอออันนี้ผม ด้วยความสภาพของตัวเอง ไปกดลบแบบตัวเอง โอ้โหผมต้องทำใหม่เลย ขอกราบอภัยด้วยนะ มาเล่นเลย ตอนนี้ผมดูชิงร้อยชิงล้านอยู่บ้าน นี่ เหมือนเดิมคุณชายโว ชีส คุณชาย วันนี้ไม่ค่อยสบาย ไปเข้าค่ายมา รอมันลงเนี่ย ไม่มีอะไรจะพูดสิ บอกผมก็เสียงลายอยู่เออ อันนี้คือ สเกนหมอม ผมไม่ติด สวัสดีก่อนพี่พังตายเลย เอ้า ซ้ำของใครขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยและถ้าทำผมให้คอมเมนต์ไว้ผมจะได้ไปแก้ เอ้า ทำไม่ได้ โทรศัพท์เป็นอะไรก็แบบ อาหารแล้ว ต้องอะไร ขอไปแล้ว เฮ้ย อีกแล้ว เฮ้ยกระตุก เหมือนเดิม แต่แบบนี้เดี๋ยวผม โอเคเดี๋ยวแล้วผมสร้างบ้านเหมือนเดิมเฮ้ยอันนี้ไม่ตกดีกว่าต้นมันใหญ่แล้วผมขี้เกียจ ทางนี้ ครับ ครับ โอเค อย่างที่คลิปตอนนี้ผมแค่อัดแค่สิบสี่นาทีพอนะอัดเยอะแล้วมัน ลงไม่ได้เครื่องผมมันเป็น มันเป็นแบบเฉพาะเครื่องผมเครื่องเดียวอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจโทรศัพท์ผมนะ แต่ว่าผมฟังไม่อยู่ ชื่อใช้ทู ใช้โทรศัพท์รุ่นทูอยู่ แบบอัพคลิปวันละวันนะ ทุกวันเลยแหละ แต่ตอนเย็นๆนะ เออแล้วทำไมไม่เราครับอยู่ วาง เพราะเราอ้วกเยอะ เราไปหาที่ขุดหินกันเลยครับ อืมตรงไหนดี ตรงไหน พวกเขาใส่หูฟังแป๊บ โอ้โห โอ้ย มาแล้วมามาเล่นเลยเริ่ม เออ เริ่มเลย ขุดขุดขุด ขี้เกียจใช้ดินเหรอ เร็วกว่า ได้ที่หัวเขาปิดเสียงกัน ตุ๊ด
ถ้าเช็ดเสร็จแล้วทำไมไม่เอาออกไป
นี่
ผ้าคีริ้วเนี่ยมันอมขี้ฝุ่นมาก็มา
เขาเล่นขุด ต่อ เจออีกแล้ว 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 ขุดหิน โอ้โห โอ้ชิส ด้วย ขุดหิน โอ้ยจะถ่ายเย่ จะโคนแล้วโค โค ได้กี่อันอ่ะ อืม เออเออ ขุด ขุด ขุดหินเรื่อยๆขอสักใส่สามสิบสองอะ
ถามพี่สองคนเลยนะ ไอ้คนสติดีๆมันไม่มาเป็นแฟนคลับพี่หรอก
นี่เอ้าไอ้นี่ก็บังอยู่นั่นแหละ ไม่รู้แล้วผมลองพูด ไงอยู่มันอาจจะไม่ได้ยินเสียงก็ได้
ผมคงจะจีบแล้วครับ
ฉันยังจำแกได้นะเว้ยปักธงชัย
จำเรื่องอะไรอ่ะ
ตอนปสอง
นี่
แกฟ้องอาจารย์ว่าฉันทำเพื่อนท้องในห้อง
อะไรนี่
จำได้หมดแหละ ไอ้ที่ฟ้อง
นี่เรียนตั้งแต่ปหนึ่งเลยเนี่ย
นี่
เข้าใจผิดกันไง
นี่ผมขุดจนนะเนี่ย
แกเป็นคนอย่างนี้ไงหวานล้อมผู้หญิงทุกสิ่ง
นี่ ฮัลโหล ได้ยินไหม ผมไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ
ทำไมเธอไม่ห่วงเนื้อห่วงตัว
นี่ขุด
เอาความรู้เนี่ยความสามารถมาแข่งกันสิ
คูณไหมแม่สองไหม
อุ้ยไอ้เหี้ยเจ๊ถามสักคนพระคุณนะ อุ้ยพี่จำยาวอีกแล้ว ขอขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย
จริงๆท่องได้กว่านี้อีก
อืม
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบ สักพัก อันนี้ง่ายไป
มันก็มีสักพักหนึ่งมันมีแม่ห้าน่ะ
ง่ายไป
เอ
สิบสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดสี่
แกช้าไปแล้ว
นี่ขุด
แกช้า
ขุด
แปดเจ็ด
ขุด ผมว่าผมจะไม่ทำอะไรนะ
ฉันขอแม่ห้า โอ้ โอ้ยเก่ง
นี่
แกจะตอบไวไหมห้าสี่
นี่
ยี่ห้าห้าสองโอ้ห้าสองก็สิบไง
ขุดจะไป ผมขุดไม้อีก โอ้อีกไม่กี่นาทีเราจะปิดคลิปแล้ว
ค่อยไปเรื่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอัดคลิปลงดองดองไว้เดี๋ยวค่อยลงนะ
แม่แม่สองแม่ห้าแม่สิบ
เล่นนี่แค่แหละ
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบห้าสิบห้าห้าสิบ
มันเป็นอะไรวะ
เจ็ดสิบเอออย่างนี้มึงสิ
อืม
เออแปดสี่
มันจะทำ
เอาใหม่สิเอายากเอาง่ายเมื่อกี้ เออแม่ห้าแม่ห้า
เออ ขุด
ต่อถามว่าเอาที่ละเลย
ไม่เอาไม่เอาสุด
ขุด
ดีกว่า
พ่อแม่เราก็เคยสอนเต้นด้วย
โอ้พ่อแม่ซื้อเกเลยอ่ะ
นี่ ถ้าผมว่างนะนอกระบบว่า ผมจะถางต้นไม้ตรงนี้ออกแล้วไปปลูกตรงอื่น เพราะมันรก ผมว่าผมจะทำตรงนี้แหละเป็นที่สร้างบ้าน เออ อืม อุ้ยกระตุกค้างเลย ไอสัตว์เจ๊มาโอ้ยอีกแก <laughs> ผมแบบคนอยู่เลยละ เล่นคำหยาบมาก
ไหนไหนแกบอกว่าพ่อกับแม่แกเป็นลิเกวะ
เป็นอะไรไม่รู้
ทำไมแกเต้นเก่งจังเลยล่ะ
เท่าที่พอจะจำเขามาไง
หมดแล้ว
เพลงมา
ถ้าแบบนี้ หา ทาน ถางให้หมดนะเดี๋ยวนี้ ผมขอตัดไม้ก่อนนะ ได้แค่ไหนผมว่านี้เดี๋ยวบ้านนะผมไปสร้างแล้วก็ โอ้ย ไม่มีแต่ไม้ขาวเนี่ย ไม้เบิร์ช ผมไม่รู้นะว่า มันนะครับมีไม้นกด้วย ไม้ครับเป็นเกมที่โหดมาก ผมว่าผมอาจจะเปลี่ยนโปรแกรมอ่านนะ ตอนนี้แล้วมันเกะกะเกิน
แกจะยอมเลิกคบกับผู้หญิงคนนี้ไหม
ฮู้ เดี๋ยวพวกมันต้องไปดูก่อนนะเฮ้ย เราจะพูดหน่อยทำไม <laughs> ผมถามว่าจน สถานีจะพังอะ ไปไปไป
บอกแล้วว่าอย่าให้ออกทีหลัง
ไปเร็ว
เหลือเยอะนี้มันแต่งเล่นซะได้ใจ
อ่ะผมขอจบคลิปไปแค่นี้นะ ผมขอจบคลิปไปแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยบ๊ายบาย